เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย หมอลำบ่เลิกก็บ่เลิกนำเพิ่น แม่ข้อยนี่ก็ได้ จนได้พาหลานมาตาม คิดเอาเบิ่งดู จักมักบ่มักหื้อ เบิ่งเอาโลด จากฟ้าบ่สว่างจนสว่างคาตาพู้นนะ มีการแจกทิปหมอลำพู้นใด ธรรมดาหวา ถามลูกพู้นใด ได้เอาเงินมานำบ่ มันบ่พอแจกว่าซั้น เบิ่งแหม แม่ข้อยอะพู้นนะ คือว่าละหวา บุญปีละเทื่อ บุญบั้งไฟของบ้านปากชม ดนดนสิเห็นยายมันเต้นเทื่อหนึ่ง บุญตาขนาด นี่ล่ะที่เขาว่ากันว่า ความสุขแบบบ้านบ้าน หาจากไสบ่ได้อีกแล้ว ถึงบ่ได้สวยหรู แต่สบายใจ แม่นบ่